นี่คือวิวจากถนน ขอพูดเลยละกัน คนที่ดูคลิป หรือว่าแบบศึกษาว่า เอ๊ะกำลังตัดสินใจจะไปเที่ยวคาซักนะคะ คือไม่รู้ว่าจะไปภูเขาไหนอะไรเงี้ย ช่วงหน้าหนาว ภูเขาหิมะมันเหมือนกันไปหมดอะไรเงี้ย โดยส่วนตัวนะคะ คิดว่าที่ Big Almaty Lake ธรรมชาติยังสด ยังอู้ slippery <laughs> นี่ อ่ะ นอกเรื่องอีกนิด <laughs> เมื่อกี้ไปเดินบนน้ำแข็ง น้ำแข็งแบบนี้นะคะ ค่อนข้างจะลื่น ก็จะเห็นว่า ภูเขาป่าไม้อะไรที่นี่ก็คือยังธรรมชาติอยู่มาก ยังสดอยู่มาก ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวเอเชียกลางก็เปิดใจมาได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน คนดูอันนี้คือของจริงแล้วก็ นั่นแหละ มันก็มีข้อดีก็คือ ธรรมชาติยังสดยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรเยอะ เรามาเที่ยวเราก็จะได้ดื่มด่ำธรรมชาติเต็มที่ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะเที่ยวยากเพราะว่าพวกอะไรอะขนส่งสาธารณะอะไรเงี้ย ก็จะต้องศึกษามาอย่างดีอะค่ะ ไม่งั้นก็ยากนิดนึง แต่มันก็มีแบบแท็กซี่อะไรอย่างงี้นะคะ ที่สามารถมาส่งเราได้ แต่ว่าอาจจะไม่ง่ายเหมือนประเทศแบบท่องเที่ยวที่เขาดังๆ ที่วิวแบบจึ้งๆอย่างนี้ วิวจึ้งๆ ค่ะ เอาจริงๆ ถ้าแบบไม่ได้สนจะไปเล่นสกีหรือว่าไอซ์สเก็ตนะคะ Big Almaty Lake เป็นตัวเลือกหนึ่งที่แนะนำแบบถ้าจะมาชมธรรมชาติอะไรเงี้ย ไม่ผิดหวังสวย สวยจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูภูเขาที่ไม่มีหิมะ อีกด้านหนึ่งนะคะฟึบตรงข้ามอย่างนี้เลย เพราะว่าโดนแดด มันก็เลยละลายนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งฟึบ เห็นไหม ไม่ค่อยโดนแดด ก็เลยยังไม่ละลาย แล้วนะเราจะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ตลอด แล้วก็เห็นอยู่ตลอดด้วย แต่ในกล้องอาจจะเล็ก อาจจะมองไม่เห็น <sighs> แดดดีมาก มองไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้ <laughs> เจอเส้นทางลัดนิดหน่อยนะคะ อย่ารอช้า ไปกันเลย ไปกันเลย ตอนนี้รู้สึกตา พร่า เพราะว่า มีแต่แสงอาทิตย์แล้วก็ สีขาวของหิมะ สะท้อนนะคะ รู้สึกแบบ สายตาพร่ามัวนิดนึง จากตรงนี้ไปเลคนะคะอีกประมาณ 5.2 กิโลเมตร สรุปเราจะไปถึงหรือไม่ถึง รอดู เดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปถึงหรือเปล่า พอตรงนี้เริ่มไม่มีแดดนะคะ เริ่มหนาวแบบ สวิตช์เลย ต้องใส่หมวก ต้องซิปอัพนิดนึง แบบอากาศต่างกันเร็วมาก นี่ ใส่ให้ดูค่ะ เย็นมาก แป๊บเดียวนะคะเมื่อกี้ แล้วก็ถุงมือ ถุงมืออันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เพื่อความสวยงามนะคะ ฟรุ้งฟริ้ง <laughs> ชอบ โอเค อย่างที่พูดไปตอนแรกนะคะว่า ถ้าเดินบนเขาทางถนนเนี่ย มันจะอ้อมแล้วก็ใช้เวลานาน ก็เห็นได้เลยว่ามันอ้อมเขาแบบ อ้อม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 อย่างเงี้ย แต่ถ้าขึ้นไปทางท่อที่ชี้ให้ดูตอนแรกนะคะ มันก็จะแบบตัดขึ้น เป็นทางตรงเลย ซึ่งใช้เวลาน้อยกว่าแหละ แต่มันเหนื่อย เหนื่อยมาก ต้องกำลังขาดีๆ แล้วยิ่งช่วงนี้ เขาบอ กว่ามันลื่นอีก
Tree is kind of big to see.
ก็เลยไม่ได้ไป ถ้ามาตั้งแต่เช้าน่าจะแบบเดินชิวๆหรือเปล่า ไม่ต้องเหนื่อย ไม่เหนื่อยมาก กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เห็นท่อที่เราโชว์ตอนแรกได้ไหมคะ
On that pipe?
มีคนเดินอยู่ตรงนั้น เอายังไง สรุปเห็นท่อ จะไปทางท่อ คือเมื่อกี้เราเห็นคนนะคะเดินอยู่ขึ้นไป เราก็เลยตัดสินใจลองดู คือปกติเนี่ยเขาจะเดินกันบนท่อนี่ ท่อใหญ่นี่เลย เป็นท่อน้ำที่สูบน้ำจากข้างบนนะคะ ลงไปข้างล่างเราจะเดินตามท่อนะคะ ตามแนวท่อไปแบบนี้ เฮ้ยท่อมันก็ใหญ่อยู่นะ <laughs> ใหญ่อยู่นะ ลองดูข้างบน นี่ หนทางยังเหลือยาวไกล เดี๋ยวค่อยถ่ายทีนึง ถ้ามีอะไร อยากจะให้ดูแล้วกัน หลังจากเดิน ตัดท่อมานะคะ เราก็กลับมาที่ถนนอีกครั้งหนึ่ง ให้ดูวิวอันนี้ อยากให้เห็นตรงนั้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ไม่อยากซูมเพราะเดี๋ยวภาพมันจะแตก ตรงเนี้ย คือมันเป็นหินที่มีหิมะอยู่ข้างบนแล้วก็ ซ้อนๆกันหลายๆลูกนะคะ เหมือนอยู่ในเทพนิยายอะไรสักอย่าง สรุปตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเลคแล้วนะคะ พูดว่าใกล้ได้ไหมอะ ก็คือบนยอดตรงนั้นอะ ไม่ใช่ยอด ไม่ใช่ยอดตรงนี้นะคะ ยอดไอ้ตรงนั้น นี่หินที่บอกว่ามีหิมะอยู่ข้างบน แล้วพอซ้อนๆกันก็จะสวย Big Almaty Lake อยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราต้อง ปิดวิดีโอ จริงๆละ <laughs> แล้วก็ไปถ่ายตอนถึงข้างบน อันนี้จะให้ดูวิว แบบ 360 องศา คุ้มจริงๆ ที่เหนื่อย ที่เดินมา ก็เลยวันนี้ก็น่าจะไปไม่ถึงตอนเดินกลับนะคะ ก็คิดว่าวันนี้เดินไม่ถึงหรอก คิดว่าน่าจะเดินไปไม่ถึง lake อะค่ะ กลัวว่าเดินเดินไปแล้วมันถึง lake จริงๆ จากตรงนี้ไป lake นะคะอีกประมาณ 5.2 กิโลเมตร สรุปตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง lake แล้วนะคะ เจอกันข้างบนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า ข้างหน้าที่เขาบอกว่า สวยกว่านี้ จะเป็นยังไง ตอนนี้หนาวจนแบบว่าปากแข็ง พูดไม่ค่อยออกแล้ว ในที่สุด ก็ถึงเวลากลับนะคะ เราจะบอกว่าที่นี่ประทับใจมาก ในฐานะที่มาครั้งแรกนะคะ ก็คือสวย ธรรมชาติ แม่น้ำภูเขา คืออยากให้ทุกคนได้ลองมานะคะ ชอบชอบ โอ้โอ้